มื้อนี้แพทสิพาพี่พาน้องพาทุกคนมากินส้มตำแบบบ้านๆเฮาพี่น้องจ๋าแล้วสงกรานต์แล้วก็แห้งเหล้าแห้งเบียร์เนาะจ้ะวันไหลก็เอาว่าซั่นพี่น้องจ๋าบาดโถหิวตำบักหุ่งแฮงจัดเลยพี่น้องจ๋าตำบักหุ่งแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อย มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ผักกับแพทผักแวนเนาะจ้ะพี่น้องขาดบ่ได้โอ้ยส้มตำนี่ต้องมีบักเขือแล้วก็สิมีผักกันจองพี่น้องจ๋าแล้วก็มีผักเกษตรนำพี่น้องมีส่ำนี้ล่ะจ้ะ ตำบักหุ่ง ตำมื้อใดบ่ผิดหวังจักมื้อยังวะ อ้อ เนี่ย หมดห่านี่ก็จังไรคักเนาะ ของแซ่บ ไปพี่น้อง ตำมากินนำกัน แซ่บ ผักแว่น ผักแว่นก็แซ่บ ป่นกบพี่น้อง ผักแว่นนี่ก็ หู สุดยอด ผักกระเฉด กินตำบักหุ่งให้แม่ๆเบิ่งให้แม่ๆอยากนำให้แม่ๆไปตำ มากินซุมกันพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง เผ็ดได้ปะเนี่ย มดกัด มากัดคักกัดแน่แท้ มันเกือบได้แล่นหนี หน้าเป็นตาเมื่อยบ่พี่น้องวะ เมื่อยคักเมื่อยเหล้าเมื่อยเบียร์ล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนกินว่าซั่นม่วนว่าซั่น ผักพอดีเบิดตู้เย็นเลยพี่น้อง แล้วสงกรานต์แล้ว ค้นหาหยังก็บ่เห็น หยวมเอา เวลาตำบักหุ่งนี่ตำน้อยบ่เป็นเด้อพี่น้อง ต้องตำหลายๆ มันค่อยได้หยวม แซ่บคักผักแว่น แซ่บคักอีหลีอีหลอล่ะ น้อยๆ ซะๆ แล้วพี่น้อง ฮ้อนแดดก็พอปานนั้น ของมักผักแว่น พี่น้อง แซ่บหลาย จั่งซี้ละ เวลากินตำบักหุ่งน่ะพี่น้อง กินให้มันสะใจโลด แฮงพี่น้อง เอาละเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แพทแหน่เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า